สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาอยู่กันที่แปลงฝรั่งนะคะ ซึ่งแปลงฝรั่งแปลงนี้นะคะ เราก็จะเปิดแปลงใหม่กันขึ้นมา ฝรั่งสายพันธุ์นี้นะคะ เราเรียกว่าฝรั่ง เฟินหงมี่ ฝรั่ง เฟินหงมี่เนี่ยค่ะ ที่เก่งปลูกขึ้นมาใหม่เนี่ยค่ะ เขาก็จะแบบอายุได้ประมาณ3เดือน อย่างที่บอกนะคะเพื่อนๆ ดกมากจนต้องร้องขอชีวิตนะคะ เพราะว่าเนี่ยเขาออกติดนะเขาติดลูกเยอะมากเลยเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยค่ะ ที่เขาผสมเกสรเนี่ยที่เขาผสมเกสรกันนะคะ ก็คือว่ากิ่งเนี่ยค่ะ ที่เก่งเริ่มต้นปลูกเลยเนี่ยมันเป็นกิ่งตอนเนาะกิ่งตอนนะคะเขาก็จะสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงแล้วเขาก็จะติดลูกง่ายมาก บางต้นก็ติดลูกแบบกับลำต้นที่ก่อนปลูกเลยนะแล้วก็เราก็ถ้าเราจะเลี้ยงดูต้นเขาให้แข็งแรงเป็นเทคนิคเนาะเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คือเราก็จะตัดแต่งลูกเนี่ยทิ้งนะตัดออกไปเลยก็ได้ แต่สำหรับเก่งเนี่ยก็คือถ้าเขาติดมาปุ๊บเนี่ยเก่งเอาไว้ เพราะว่าเก่งอยากพาเนื้อออกมาดูนะคะ ว่าเนื้อของเขาเนี่ยขอให้ได้สัมผัสชิมนิดหน่อย ว่าความกรอบเนี่ยมันจะอยู่เท่าไหร่ แล้วสายพันธุ์ที่ปลูกไป นางพญาไส้แดงหงเปาสืออร่อยแล้วนะแล้วมาเจอเนี่ยค่ะสายพันธุ์ใหม่ๆที่เก่งลงเข้ามารวบรวมเอาไว้ทั้งหมด5สายพันธุ์ก็จะมีอันนี้นะคะ ก็จะเป็น เฟิ่นหงมี่นะคะ แล้วเฟิ่นหงมี่เนี่ยค่ะที่เก่งปลูกเนี่ยได้3เดือนแล้วออกลูกดกมาก ออกทุกกิ่งอ่ะออกทุกกิ่งนะคะ1กิ่งนะคะ2กิ่งนะคะ3กิ่ง4กิ่งติดหมดดกมากดกจนต้องร้องขอชีวิตอ่ะวันนี้นี่ ติดทุกกิ่งเลยเพื่อนๆดูสิคะ เห็นกับตาไหมคะว่าเขาติดทุกกิ่ง เนี่ย ติดทุกกิ่งนะ ลูกเล็กลูกน้อยดูเลยคะติดหมดเลยติด ดูเยอะมากเยอะมากดกจนต้องร้องขอชีวิตนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ฝรั่งเนี่ยติดเนี่ย ตั้งแต่โคนเนี่ยค่ะจนถึงยอดนะคะฝรั่งเฟินหงมี่นะคะเพื่อนๆ ติดตั้งแต่รากนะคะติดตั้งแต่ข้างล่างนะคะจนถึง ยอด ติดจนถึงยอดเลยนะแล้วก็ไซส์ที่จะต้องห่อเนี่ยก็เท่าหัวแม่มือก็ค่อยมาห่อกันเนาะ เพราะว่าวันนี้นะคะเทคนิคเนี่ยการดูแลน้องผลไม้เนี่ยค่ะเก่งก็จะใช้ระยะเวลาช่วงเย็นๆแดดร่มลมตกแล้วก็จะมาดูเนาะแล้วก็เราก็จะมาหมั่นเนี่ยค่ะ ดูแล้วก็วันนี้ถ้าห่อได้เราก็ห่อแล้วก็ ต้นไหนที่ลำต้นยังเล็กนะคะแล้วเขาติดผลเนี่ย เขาติดผลเนาะเราก็จะทำการเนี่ยค่ะ ช่วยเขานะคะโดยการที่ตัดออกเพื่อที่จะให้ลำต้นเขาเนี่ยแข็งแรงนี่เห็นต้นนี้ไหม ต้นนี้นะคะความสูงเนี่ย3เดือนนะ ความสูงก็จะเท่านี้แล้วนะคะเกือบจะเท่าหัวเก่งแล้วเนี่ย อันนี้คือความสูงของน้องฝรั่ง แล้วก็ที่เก่งปลูกกันเนี่ย เก่งก็ไม่ได้ทำร้านนะไม่ได้ทำตีคอกไม่ตีค่ะเพราะว่าเก่ง ดูแลเอง เดี๋ยวเก่งก็จะใช้ไม้เนี่ยมาปักตรงกลางแล้วก็ใช้เชือกเนี่ยโยงขึ้นมาแล้ววันนี้ฝรั่งเนี่ยที่เขา ออกลูกมาเนี่ยที่เก่งบอกว่าต้องช่วยเขาอะค่ะ ตัดออกเนาะเพื่อที่จะให้สารอาหารไปเลี้ยงลำต้นเห็นไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะผลที่เก่งเว้นเอาไว้เพื่อที่จะมาทดสอบนะคะทดสอบลูก ทดสอบขนาดทดสอบความกรอบนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วเราควรจะตัดสินใจเนี่ยเอาสายพันธุ์เนี่ยมาลงเพิ่มไหมเราก็จะมาดูกันนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ อย่างลูกนี้นะคะ อย่างที่เก่งบอกอะต้นเขาก็ยังเล็กอยู่แล้วเขาก็ ออกลูกมาแล้วเก่งก็จะเว้นไว้นะคะเว้นไว้เพื่อที่จะ มาทดสอบเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันเลยนะคะว่าฝรั่งเนี่ยสายพันธุ์เนี่ยค่ะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาตัดออกเลยเพราะว่าลำต้นเขาจะได้นำพาสารอาหารไปเลี้ยงลำต้นกับกิ่ง แล้วก็เขาก็จะได้ไม่ต้องแบบว่าโทรมเนาะเนี่ยเราตัดกันออกมาเลยนะเพื่อนๆ นี่นะคะฝรั่งรูปทรงเขานะคะ อันนี้ต้นเขายังเล็กนะเพื่อนๆถ้าเกิดต้นเขาสมบูรณ์นะเขาจะลูกเขาจะใหญ่กว่านี้นะคะขนาดอยู่ที่ประมาณ3ผลนะคะ3ผลกิโลนะเราสามารถทำผลทำไซส์ได้ขึ้นอยู่กับสภาวะแวดล้อมและอากาศแล้วก็ความสมบูรณ์ของกิ่งความสมบูรณ์ของลำต้นนะคะเพื่อนๆวันนี้ค่ะต้นน้องเนี่ยได้3เดือนแล้วก็เขาก็ออกลูกมาเก่งก็ได้ห่อแล้วเขาก็ออกเยอะเนี่ยรูปทรงเขาก็จะเป็นทรงคล้ายๆเนี่ยทรงหยดน้ำนะคะเพื่อนๆทรงหยดน้ำนี่นะคะฝรั่ง เนี่ยค่ะสายพันธุ์นะคะที่เรามาลงเพิ่มอย่างที่เก่งบอกนะคะสายพันธุ์ที่เก่งมาลงเพิ่มนะรวบรวมไว้ตอนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ5สายพันธุ์แล้วนะคะที่เปิดแปลงใหม่นี่นะคะก็จะเป็นเฟิ่นหงมี่นะคะแล้วก็หงจวนสือซีกัวป่าล่าหงซินป่าล่าแต่ว่าสายพันธุ์นี้ค่ะเรียกว่าเฟิ่นหงมี่นะคะรูปทรงเขาก็จะเป็นแตกต่างจากหงเป่าสือหงเป่าสือนี่จะกลมๆแป้นๆนะคะแล้วก็อันนี้นะคะรูปทรงจะคล้ายๆหยดน้ำอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะลองมาผ่าดูนะคะว่าข้างในเนี่ยค่ะเขาอ่ะจะมีสี เป็นแบบว่าสีชมพูไหมนะคะให้เราได้ชมกันไหมเดี๋ยวเรามาดูกัน เพราะว่าต้นเขาเนี่ยยังเล็กนะต้นเขายังเล็กแต่ว่าไม่เป็นไรเราก็มาแค่ทดสอบดูเฉยๆว่าข้างในเขาโอไหมนะเพื่อนๆนี่ เน่ ขนาดลำต้นเล็กนะเพื่อนๆเห็นไหมข้างในยังเป็นสีชมพูเลยดูสิ อันนี้แบบว่าเพื่อนๆเขาจะชมพูได้มากกว่านี้นะเพราะว่าเขาต้นเขายังเล็กต้นเขายังเล็กแล้วก็ดูเม็ดข้างในค่ะเม็ดจะมีนะคะจะมีเม็ดนี่เม็ด นะคะอ่ะเดี๋ยวเราเอาเม็ดออกนะเพราะว่าเก่งไม่กินเม็ดแต่ว่าความกรอบนี้ได้เลยขนาดจับนะยังได้เนี่ยค่ะผิวเขานะคะจะบางมากผิวบางเนื้อค่ะจะติดอยู่กับผิวส่วนไส้อะค่ะจะเป็นไส้แดงแต่ตอนนี้ค่ะความแดงอะค่ะก็จะได้อยู่แค่ประมาณแค่ไม่ถึง 30% เพราะว่าลำต้นน้องยังเล็กมากแล้วก็เราก็ต้องเลี้ยงลำต้นให้น้องแข็งแรงนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะเนี่ยส่วน ความกรอบอะค่ะ เยอะแน่นอนผิวอะค่ะ บางนะคะ เพราะว่าเราทำอินทรีย์ เราไม่ใส่พวกที่มันมีวัตถุ เกี่ยวกับเร่งสารเร่งเราไม่ใส่เนาะเป็นธรรมชาติจริง ๆนะคะกลิ่นนะคะ หอมนะคะกลิ่นเป็นกลิ่นแบบธรรมชาติจริง ๆ เลยนี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ สุดยอดมาก ขนาดลำต้นยังเล็กนะ ใครที่ชอบเคี้ยวนะคะ แบบว่าอยากหาอะไรเคี้ยวกรอบๆกรุบๆ สุดยอดมาก สุดยอดมากๆ <laughs> อร่อย สุดๆ เพื่อนๆ ขนาดลำต้นได้แค่3 เดือนนะ เพื่อนๆดูสิคะเก็บจากต้นแล้วกินได้เลย เห็นไหม เก็บจากต้นแล้วกินได้เลย ปลอดสารเป็นอินทรีย์ 100%นี่นะคะ ข้างในเป็นชมพูลำต้นได้3 เดือนนะคะ ได้ชมพูได้ขนาดนี้ก็ถือว่าผ่านแล้วค่ะ แล้วก็รสชาตินะคะ รสชาติกรอบ กรอบกรอบนำนะคะ ความหวานก็เยอะนะคะนี่ นะคะ อันนี้จะเป็น เนื้อนะคะ เนื้อจะเป็นสีขาวๆรอบนอก แล้วก็สีผิวอะค่ะ ก็จะเป็นผิวธรรมชาตินะคะ ผิวธรรมชาติเพราะเราเป็นอินทรีย์ แล้วก็ข้างในอะค่ะไส้แดง แต่ว่าตอนนี้ก็ความแดงได้ประมาณเท่านี้ก็ถือว่าผ่านแล้วค่ะ ส่วนความกรอบอะค่ะ ไม่ต้องห่วงฟังเสียง สุดยอดผ่านมาก หวานกรอบ ต้องยกให้เขาเลย อร่อย ลงเพิ่มแน่นอนค่ะเพื่อนๆนะคะ จะได้เพียงพอ จะได้พอให้กับลูกค้าของเราที่ pre-order ไว้สงสารเอ็นดูลูกค้าแต่ว่าลูกค้าจองกันนะ <laughs> เจอก็จอง เจอก็จองนะคะ เพราะว่าได้กินแล้วก็ได้กินอีกเนี่ยค่ะ อร่อยมากๆเลยสำหรับฝรั่งนะคะ ทุกสายพันธุ์เลยที่เก่งรวบรวมเอาไว้ ที่บ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืน วันนี้เนี่ยเก่งก็เอาฝรั่งนะคะสายพันธุ์ใหม่นะคะ ชื่อว่าเฟิร์นหงมี่ แล้วก็มา เปิดนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ว่าไส้ของเขาอะค่ะ เป็นไส้สีชมพูโอเคมากๆเลยรสชาติก็ดีนะคะ แล้วก็เราต้องการให้ สารอาหารไปเลี้ยงลำต้นให้เติบโตและแข็งแรงมากกว่านี้ เราก็เลยทำการเนี่ยตัดออกเนาะเพราะว่าเราต้องการเอามาทดสอบดูว่ารสชาติโอเคไหมเนี่ยค่ะ ติดลูกนะคะ ติดตั้งแต่ ติดตั้งแต่โคนนะคะ ตั้งแต่โคนต้นนะคะ ติดตั้งแต่โคนต้นจนถึงยอดนะคะ เพื่อนๆสุดยอดมาก ดกจนต้องร้องขอชีวิตกันเลย เชี่ยวอ้าววันนี้เก่งก็ต้อง เอาข้อมูลนะคะ ของฝรั่งไส้แดงมาฝากเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆผ่านมานะคะ คลิปนี้นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์และมีสาระนะคะ ก็ชอบสวนฝรั่งหรือว่าสวนผสมผลไม้อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้กันกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งกับบ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดรับชมในคลิปต่อไปของเก่งไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ